ยิงมีตังยิงออกมายิงเอาทุเรียนไป เดี๋ยว นี่ทำไปสองขาเลยเท่าแรกครับ แต่คือยิงมาขอหาเต็มใจมือตังสี่สิบบาทยิงเอาทุเรียนมาเป็นตะกร้า
เนี่ยนะ
ตัง นั่นแหละ
เดียวกับธนาคารมาเดียวนี่เนี่ย
เอาไปจริงๆอ่ะ
ที่อยู่นะครับเนี่ยครับทุเรียนนะครับ งามขนาดเหลืองโดยภูใหญ่โดยการเลือกภูที่ดีนะครับจะจะเลือกอย่างไรนะฟังผมพูดดีๆนะครับเลือกน้ำแห้งๆน้ำคมๆนะครับจะไปเลือกน้ำทีน้ำทีที่มันมีความคมอันนั้นมันคือมันครับ
มันนุ่มยังยังนั่งนะตะกี้ยังนั่งไปได้
ผมสอนให้ไปเลือก
มันนุ่มไม่มีน้ำ
ถ้าเขาเลือกมันนุ่มได้มันนุ่มกัน
เออเริ่มต้นเป็นลงทุเรียนนะ
ไปแล้วหน่อยนะจ่ายเลยนะ
โอ้ไม่อยู่ไทยนะ
มาหาปากแบงครับมาหาปากแบงปากแบงเราเรียนเรื่องกินครับผม
อันนี้ลูกน้อง
ฮะ
เรียน นี่นี่เขาอยู่นี่
คนที่ปากแบง
นะครับ
ได้ให้ไปให้ไป
น้อง
ลูกน้องป่าดักก้อยป่าแบงต้องใส่ซอยตรงไหน นี่เหรียญนะ เหรียญเนี่ย
เหรียญเนี่ย
ยิงไปเลยไปเลย
ไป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 ยกเลยไปยกเลย
พร้อมเลยครับผม